ดาราสายแซ่บ หอบลูกลาเมืองไทย เผยภาพบ้านหรูที่ไต้หวัน ครั้งแรกของสาวดิว อริสรา ที่ต้องพาลูกชายน้องไซลาสไปเยี่ยมครอบครัวของเซบาสเตียน ลี สามีที่บ้านเกิดประเทศไต้หวัน นานถึงสองเดือน ทำเจ้าตัวเกิดกังวลที่ต้องไปใช้ชีวิตในที่ต่างถิ่น ดิวก็ได้ออกมาเผยภาพถ่ายบ้านพัก พร้อมเขียนข้อความว่า ขอลงไว้เป็นความทรงจำในเฟซบุ๊กมันเตือนในอนาคตนะ คืนนี้ก็คืออีกแค่หนึ่งคืนเท่านั้น วันพรุ่งนี้ก็จะได้ไปอยู่นอนและตื่นมาในที่ที่ไม่เคยไป ไม่เคยใช้ชีวิต ซึ่งแน่นอนมันคงไม่เหมือนเวลาที่เราไปเที่ยวนานๆ มันคงไม่มีที่ไหนสะดวกใจเท่าบ้านเรา ตอนนี้บอกเลยว่ามันก็ความรู้สึกที่กังวลนิดๆ เพราะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เพื่อนก็ไม่มี หลายสิ่งมาก แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นและมั่นใจที่จะไป บ้านหลังที่สองไต้หวันคือ เจ้าไซลาสน้อย อะไรที่ดีสำหรับน้องไซลาส ดิวจะทำให้หมดและก็สามี ครอบครัวสามีที่ไต้หวันที่เขารอเราอยู่ที่นั่น ก็รับรู้ถึงความรู้สึกของพวกเขานะ และวันพรุ่งนี้ไซลาสก็ครบรอบห้าเดือนเป๊ะพอดี ชีวิตมันก็คงถึงเวลาที่จะค่อยๆได้ปรับเปลี่ยนไปอีกแบบ แบบที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็น และอาจจะเกินฝัน สองเดือนเจอกันประเทศไทย บ้านพร้อม คนพร้อม ใจต้องพร้อมละ